หลังจากที่เรากลับจากหมู่บ้านน้ำใสนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินเทมปุระ โอ้ยตอนนี้อากาศน่าจะลงมาจากช่วงกลางวันกลางวันวันนี้ประมาณ สิบ องศา นะครับ แล้วก็ ตอนนี้น่าจะประมาณ สี่ องศา โอ้ยหนาวมาก นะครับ เราเดินออกจากสถานีรถไฟคาวากุชิโกะ นะครับ แล้วก็ออกมาทางซ้ายมือ นะครับ เดินไปประมาณ น่าจะประมาณกิโลแปดร้อยเมตรเนาะ แปดร้อยเมตร ก็จะเดินผ่านรอสันนะครับ ซึ่ง รอสันที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้านี้ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนี่จ้ะ แต่ตอนที่MooYongเดินผ่านนะครับ ก็เป็นช่วงค่ำแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าตรงนี้ก็จะไม่เห็นวิวของฟูจิซังแล้ว นะครับ เพราะว่าฟูจิซังหลับแล้วจ้า โอ้ย หนาว ตอนนี้เราก็ถึงร้านเทมปุระแล้ว ที่สั่นนี่คือหนาวนะ เราได้บัตรคิวแล้วนะครับ รอประมาณชั่วโมงหนึ่ง เทมปุระรีสอร์ท เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศด้านหน้าร้านกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆร้านของเขานะครับ จะบอกว่าคนรอคิวเยอะมากๆ ตอนที่MooYongไปนะครับ เป็นช่วงหกโมงเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านที่มองจากทางด้านนอก จะเห็นว่าที่โต๊ะว่างๆเนี่ยเขารอเรียกคิวอยู่นะครับ ยังไงก็ใครที่อยากมาทานก็ต้องอดใจนิดนึงนะครับผม ตอนนี้คิวที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้ว เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง อยากกินก็ต้องรอ เหลืออีกสองคิว ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มสี่นาที
นี่เลยเนาะใหญ่เลยเนาะ
เราบุ๊กคิวตั้งแต่ห้าโมง
เอาเหรอ
สี่สิบเจ็ด หกโมงสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครึ่ง <laughs> ในการรอร้านอาหารร้านนี้ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลย สำหรับการออเดอร์อาหารนะครับ ทางร้านก็มีแท็บเล็ตวางไว้ที่โต๊ะให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนั่งบาร์ก็จะมีแท็บเล็ตประจำตัวเลยคนละเครื่องอยู่หน้าบาร์ของตัวเองนะครับ เราสามารถออเดอร์อาหารได้ ถ้าใครกลัวที่จะอ่านเมนูไม่ออกนะครับเขามีรูปภาพประกอบให้นะครับ เราก็สามารถเลือกจากภาพ <laughs> แล้วก็จิ้มสั่งได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูแบบ à la carte หรือว่าแบบเป็นเซตนะครับ อันนี้MooYongสั่งมานะครับ ก็ สั่งทั้งเทมปุระแบบ à la carte นะครับ แล้วก็สั่งแบบเซตมาด้วยนะครับ บวกข้าวและบวกซุปมิโซะก็คือต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยทั้งข้าวแล้วก็ซุปมิโซะนั้นนะครับ สามารถทานได้ไม่อั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเทมปุระนั้นเราก็สามารถเลือกทานได้ เขาจะมีหลากหลายเมนูมากที่เป็นเกี่ยวกับเทมปุระไม่ว่าจะเป็นแบบว่าผักอย่างเดียว หรือว่ามีเนื้อสัตว์ด้วยนะครับ วันนี้หมูหยองก็สั่งเป็นเซตรวมมานะครับ แล้วก็สั่งกิมจิคาราเกะแล้วก็เฟรนช์ฟรายมาเพิ่มนะครับสำหรับข้าวแล้วก็ซุปมิโซะอย่างที่บอกครับว่าที่นี่นั้นเขาตักได้ไม่อั้นครับ เพื่อนๆสามารถตักเพิ่มได้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่อิ่ม ตักกินจนกว่าจะอิ่มไปเลยจ้า และจะบอกว่าซุปมิโซะเขาอร่อยมากๆนะครับ ต้องทานคู่กับน้ำโค้กแบบซ่าๆใส่น้ำแข็งด้วยครับ ตอนนี้อาหารก็เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยดีกว่าครับ โอ้ทานไปได้นิดนึงนะครับ ขอเพิ่มอรรถรสสักหน่อยละกัน เรามีพริกนะครับจากทางร้านอ่ะโรยลงไปบนข้าวของเรานะครับ แล้วก็คลุกๆหน่อยกินเพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับรสชาติอาหารของเราแซ่บยิ่งขึ้นนะสำหรับค่าอาหารของเราในวันนี้นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เยนนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาท เราออกจากร้านอาหารแล้ว ได้กินประมาณตอนทุ่มหนึ่ง ร้านเทมปุระ Restaurant นะครับ บอกเลยว่าเด็ดมากแล้วก็ช่วงนี้คนไทยเยอะมาก <laughs> คนไทยเต็มร้านเลยนะครับ เมื่อกี้ออกจากร้านมาก็คนก็ยังรอคิวกันอยู่นะครับ ใครที่มาเที่ยวฟูจิก็อย่าลืมแวะมาลองทานร้านเทมปุระ Restaurant นะครับ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านดังอีกหนึ่งร้าน แล้วก็อยากให้มาลองกินกันเฮ้ยหนาวมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่พักของเรารากุเต้น เดี๋ยวเราแวะลอสันช้อปปิ้งกันก่อน เข้าบ้านนะจ๊ะฟันออกมาฟุยหนาวโอเค เดี๋ยวเราเข้าลอสันกันก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย